สวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูผลงานหลังจากย้อม ย้อมผ้าคลุมไหล่ของเราออกมาเป็นลายดอกไม้สีสันสวยงามหลากสีนะเราจะปล่อยให้ดูนะครับ เป็นการย้อมจริงๆครับ ไม่ใช่เป็นการวาดรูปวาดภาพนะฮะ เป็นการย้อมออกมาให้มีสีสันสวยงาม เป็นลายดอกไม้แบบนี้ หรือว่าท่านไหนที่ชอบแบบพื้นๆแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้คือลายแบบพื้นๆ ส่วนนี้คือลายดอกไม้ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผึ่ง ให้แห้งสักนิดนึงแล้วเราก็จะมาหมักในส่วนของน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือว่าหมักโคลนนั่นเอง นะแล้วก็จะหอมสดชื่นทำให้เนื้อผ้าฟู แล้วก็นุ่ม แล้วก็หอม เพิ่มมูลค่า โอ้โห สวยงามมากๆ เห็นไหมครับ นี่คือลายที่พวกเราออกแบบได้ ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจสร้างงานสร้างอาชีพก็ติดต่อพวกเรามาได้เลย ศูนย์ศิลปาชีพนารวย อันนี้คือลายเบื้องต้น ถ้าเกิดพวกเราอยากได้ลายที่สวยงามกว่านี้ เราก็จะมีวิธีหรือว่าเคล็ดลับการออกแบบให้ เราสามารถรวมกลุ่มกันแล้วก็ผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะจัดจำหน่าย หรือว่าเอาไปขายตามศูนย์ โอท็อป หรือว่าศูนย์ที่เอาไว้โชว์สินค้าโชว์งานของเราได้ ร้านค้านารวยของเราก็จะเป็นศูนย์กลางที่จะรวมสินค้าเหล่านี้ ให้ทุกคน เข้ามากินมาใช้แล้วก็มีเงินกำไรมาแบ่งปันกัน จัดเป็นรูปแบบของคล้ายๆสหกรณ์เห็นไหมครับ ทุกคนมีงานมีอาชีพมีเงิน มีที่เก็บเงินมีที่ซื้อของเป็นของตัวเอง เราก็จะมีรายได้ เราก็จะร่ำรวยในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ